สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติแนวทางค่ำคืนของที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของวันที่สิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของที่สิบกันก่อนจ้าสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาจ้า แนวทางเลขเด่นให้เด่นหนึ่งกับสามจ้าสำหรับดาวโจนส์วันที่สิบผลสามตัวบนเข้ามา แปดสามศูนย์ล่างห้าสี่ สำหรับแนวทางของเฮามาเลขเด่นเนาะเด่นซ้ายรูดสามมาจะจับคู่พลาดไป บนมาแปดสามศูนย์สำหรับสามศูนย์จับคู่เสียดไปจะหนึ่งมีหนึ่งสามเข้ามาสามศูนย์แต้มเดียว สำหรับเด่นสามรูดสามของเฮาจับโตใหญ่เนาะจับสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเข้ามา เลขต่ำต่ำดิ่งเลยเนาะสามศูนย์เข้าเด่นสามรูดสามจะสำหรับแนวทางของเราจะใช้วิ่งใช้รูดยิบจับสามไปวิ่งไปรูดได้บนตรงๆสามศูนย์จับคู่พลาดไปเสียดไป ฮะนี่คือผลดาวโจนส์ของที่สิบจ้า สำหรับวันที่สิบเอ็ดมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเราจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ รอรุ่นจ้าเอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากด้วยล่ะค่ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามมาจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่ เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ แอดจอยลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นให้เด่น สี่กับแปดวิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวได้ชอบตัวได้ถามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า สำหรับเด่นสี่เมื่อวานนี่มาหาสี่เนาะแนวทางดาวโจนส์หูซื้อว่าออกเลขแนวพี่น้องสองมือติดแล้วเนาะวันที่เก้าเจ็ดหกหกเจ็ดบน วันที่สิบหาสี่สี่หาล่างเนาะ อืม มื้อนี้ของเรายังมีสี่อยู่เด้อจ้ะ เมื่อวานมาหาสี่ ตัวประกบคู่จะเด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่ เมื่อวานมาหาสี่มื้อนี้ครับเลขพี่น้อง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นั่นนะว่าแล้วเขียนผิดสี่หกสี่เจ็ดสี่ศูนย์จ้า โอ้สวงนี่ เขียนแนวทางผิดบ่อย หลายแนวทางจ้ะ จันทร์ถึงวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่บอกเลยว่าเมื่อยสุดยอดสำหรับแนวทางแต่ละแนวทาง หลายแนวทางก็เมื่อย สำหรับเด่นสี่มีสี่หกสี่เจ็ดอันนี้คือสี่ศูนย์เด้อจ้ะ ข้ามไปก่อน สี่หนึ่ง สี่เก้า เดี๋ยวมาต่อเด่นแปดกันก่อนจ้ะสำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปด ปากกากระจางอีกแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนปากกาก่อน แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม แปดสี่ อันนี้คือแปดศูนย์จ้า แปดศูนย์เนาะ แรกๆนี่เขียนเป็น สี่แปดจ้ะแต่ว่าแปดสี่สี่แปดตัวเดียวกันจ้ะ สี่หกสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้า สำหรับตัวเน้นจ้า เน้นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แปดสองแปดสาม เบิร์ดเลขเด่นสี่สี่แปดแปดมือนี้ขอเน้นไปแปดแปด อันนี้คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของที่สิบเอ็ดจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามือนี้ตามนี่เลยจากก่อนนำไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบตามได้แต่บ่มีตัวมักตัวชอบปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณแล้วจะมีเข้าและก็มีหลุดจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีก ทีหนึ่งละค่ะเนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า